สวัสดีครับ FC I Use Car วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอพี่ๆ FC I Use Car อีกสักหนึ่งคันนะครับ รถยนต์ที่ขึ้นชื่อว่าอึดถึกทน รูปโฉม ทันสมัยนะครับ สวยงามสปอร์ตซีดานลงตัวนะครับผม คันนี้คือ Honda City ปี 2013 นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผม และเป็นตัวพิเศษด้วยนะครับ คันนี้เป็นตัวชุดแต่ง Modulo เดิมๆจากโรงงานนะครับผม รถเป็นรถสีดำเดิมจากโรงงาน บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ ไม่เคยติดแก๊ส ถูก service ที่ศูนย์บริการของ Honda ทุกระยะนะครับผม สีสันโดยรวมสวยงามเงาฉ่ำทั้งคัน เราเก็บงานต่างๆ ให้ครบหมดแล้ว ทั้งงานช่วงล่างงานภายในนะครับ งานสีนะครับที่มีริ้วรอยนะครับ เราจัดการเก็บให้หมดแล้ว พร้อมสปาภายในสปาห้องเครื่องให้ครบทุกจุดนะครับ สวยงามแน่นอนเอาไปเติมน้ำมันขับได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม คันนี้ได้ดิสเบรก4ล้อด้วยครับผม สเกิร์ตรอบคันของ Modulo เดิมๆจากโรงงานเพจ Modulo อยู่ครบนะครับ Modulo จะเป็นสำนักแต่งนะครับที่จะ collab กับ Honda นะครับผมเดิมๆจากศูนย์นะครับไม่ได้ติดตั้งจากด้านนอกนะครับผมรถคันนี้ถูกนำมาขายให้เรานะครับผมเจ้าของเก่าเป็นข้าราชการครูนะครับผมนี่นะฮะเป็นรถมือเดียวป้ายแดง turn โชว์รูมของ Honda มานะครับผมรถสวยงามจริงๆ เป็นรถบ้านแท้ๆไม่ใช่รถประมูล เป็นเกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ โดยรวมสวยงามพร้อมใช้งานเอาไปใช้งานได้เลย เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 iVTEC ประหยัดน้ำมันถึง 18 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับผมนี่นะฮะด้านในสวยงามนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษนะครับภายในจะเป็นภายในดำนะครับเบาะกำมะหยี่สไตล์ Alcantara ดำนะครับผมสวยงามจริงๆนะครับพวงมาลัยมี multifunction มีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างนะครับผมนี่นะครับเป็นคันที่ 268 นะครับผม Modulo นะครับคันนี้เป็นคันที่ลำดับ 268 นะครับจะมีเพจตัวนี้ติดมาเลยนะครับไม่ได้ทำด้านนอกนะครับคันนี้ Honda เป็นคน complete car มาจากโรงงานนะครับผมภายในสวยงามสะอาดสะอ้านช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมกุญแจรีโมทเดิมจากโรงงานมีมาให้นะครับเป็นเซ็นทรัลล็อกระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมเลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 200,000 กว่ากิโลเท่านั้น ถือว่าไม่เยอะสำหรับรถปี 2013 นะครับผม นะฮะวิทยุเดิมจากโรงงานมาสามารถเล่น USB และ AUX ได้นะครับผมนี่นะฮะด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับเบาะไม่ฉีกไม่ขาดนะครับฟูๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานสไตล์ Alcantara นะครับผมสีสันข้างในที่ถลอกปอกเปิกตามมือจับต่างๆ เราจัดการให้ช่างที่ทำเกี่ยวกับภายในรถยนต์จัดการทำให้หมดแล้วนะครับ สวยงามแน่นอนนะฮะ ยางคันนี้นะครับเป็นยาง Firestone ทั้ง4เส้นปี 2024 ด้วยนะครับ ดอกยางหนาพี่สามารถใช้งานได้เลย 5-6 หมื่นโลหรือ 5 ปี สบายๆ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนยางนะครับผม นี่นะฮะ ด้านหลังนะครับไม่มีกระแทกท้ายแต่อย่างใดนะครับผมรางน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆจากโรงงานฝากระโปรงหลังเดิมๆจากโรงงานน็อตไม่เคยแกะนะครับมีถาด Aero Guard ของ City ตรงรุ่นมาให้ด้วยนะครับหลุมอะไหล่สวยงามนะครับไม่มีการพ่นแต่อย่างใดนะครับไม่มีเจาะอุดติดแก๊สแต่อย่างใดยางอะไหล่แม่แรงต่างๆอุปกรณ์ทุกอย่างที่ให้มาจากโรงงานอยู่ครบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม สตาร์ทที่เดียวติดนะครับผม คิ้วยางรอบคันที่เป็นจุดด้อยของ Honda City นะครับผมคันนี้ถูกเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาหมดแล้วในศูนย์นะครับถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดเลยนะครับผมไฟหน้าใสกิ๊กๆเลยนะครับผมนี่นะฮะกระจังจะเป็นกระจัง Modulo นะครับจะไม่เหมือนตัวธรรมดานะครับเพราะว่าเป็น Complete Car จาก Honda นะครับห้องเครื่องสวยงามสะอาดสะอ้านเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานครับผมแบตเตอรี่ยังใหม่นะครับยังเก็บไฟได้ดีสตาร์ททีเดียวติดนะครับผมไม่งองแงนะฮะฝากระโปรงหน้าก็เดิมๆจากโรงงานสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบครับผม เอกสารมีครบพร้อมโอน book service มีครบนะครับและคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะฮะ เข้ามาอยู่ในส่วนของรถนะครับผมภายในถือว่ากว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ของ Honda City นะครับแล้วก็หรูหราสปอร์ตลงตัวนะครับผมเด็กๆเนี่ยชอบมากๆนะครับผมเพราะว่าเป็นรถที่ไซส์กำลังดีนะครับขับขี่คล่องตัวเดินทางไกลได้ขับในเมืองก็โอเคแล้วก็ประหยัดน้ำมันเหมาะกับยุคน้ำมันแพงนะครับผมนี่นะฮะเครื่อง 1,500 iVTEC นะครับ L15 อึดถึกและทนอยู่แล้วนะครับผมรองรับ E20 แก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 แก๊สโซฮอล์97 เบนซิน 91 เบนซิน 95 นะครับในทุก ตระกูลที่อยู่ในประเทศไทยที่จำหน่ายนะครับยกเว้น E85 นะครับแต่บางคนเอาไปเติมได้นะครับแต่ E85 ตอนนี้มีค่อนข้างราคาค่อนข้างแพงนะครับที่จำหน่ายอยู่ในประเทศไทยนะครับผมนี่นะฮะคันนี้จะมีระบบแบบ Eco ด้วยนะครับซึ่งจะช่วยให้ประหยัดพลังงานประหยัดน้ำมันนะครับผม นี่นะฮะฟิล์มคันนี้เราติดให้ใหม่แบบเซรามิกสีเขียวใหม่รอบคันเลยนะครับผมเราเก็บให้ใหม่หมดนะครับเปลี่ยนให้ทุกบานนะครับผม นี่นะฮะ ขับขี่ดีนะครับตอนนี้เราเหยียบเบรกอยู่นะครับเพราะรถมันติดใช่ไหมฮะใส่เกียร์ดีเหยียบเบรกรอบก็ไม่สวิงแท่นเครื่องก็ไม่สั่นนะครับผม วิทยุใช้งานได้ครบนะครับ นี่นะฮะ ขับขี่ดีครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนพี่ๆซื้อไปเติมน้ำมันขับได้เลยไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมยางไม่ต้องเปลี่ยนช่วงล่างไม่ต้องทำสีไม่ต้องทำภายในไม่ต้องทำฟิล์มไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผมเราจัดการทำให้หมดแล้วมีหน้าที่จ่ายตังค์ซื้อไปเติมน้ำมันขับได้เลยมีหน้าที่ใช้งานและรักษาสภาพให้มันดีพี่ก็จะใช้งานกันได้เลย5ปี10ปีสบายๆนะครับผมนี่นะฮะหรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับผม นี่นะฮะขับขี่ดีจริงๆนะครับผม ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2เหมือนเคยนะครับต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับดูรถไม่เป็นพาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลยหรือเรามีบริการ Car Inspection ของ One to Car ถ้าพี่ชอบคันนี้จริงตกลงจบคันนี้จริง เรามีบริการคนกลางตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีนะครับ เราซื้อแพ็กเกจไว้ให้พี่ๆแล้วด้วยนะครับผมนี่นะฮะอยากจะได้ผลนะครับ ผมบอกเลยคันนี้เกรด A แน่นอนครับผมนี่นะฮะขับขี่ดีจริงๆ หารถยนต์ขับขี่ใช้งานในราคาเบาๆนะครับ แนะนำคันนี้ครับ Honda City และเป็นตัว Modulo ด้วยนะครับ เป็นตัว Modulo ด้วย ซึ่งอนาคตมีราคาแน่นอนนะครับ ราคาไม่ค่อยตกเพราะว่าเป็นตัวพิเศษที่ Honda ทำออกมาให้นะครับ เป็น Complete Car จากโรงงานครับผมนี่นะฮะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย อยากหารถยนต์ใช้งานมือ 2 ราคาดีๆ คัดพิเศษเกรด A นะครับ ฝากร้านเล็กๆ i Used Car ไว้ด้วย ยินดีบริการพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม หารถดีๆขับขี่ใช้งานฝากคันนี้ไว้ด้วย ขอบคุณครับ